สวัสดีผู้ขายทุกท่าน วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการจัดส่งสินค้าให้รวดเร็วทันใจ การจัดส่งสินค้าที่รวดเร็ว ไม่เพียงแค่สร้างความประทับใจให้กับลูกค้า แต่ยังสร้างฐานลูกค้าประจำที่จะช่วยเพิ่มยอดขายให้ธุรกิจของท่าน เริ่มจากทำความเข้าใจวันที่ต้องจัดส่งกันก่อน วันที่ต้องจัดส่ง คือระยะเวลาที่ Shopee กำหนดให้ผู้ขายดำเนินการจัดส่งให้สำเร็จ โดยไม่นับวันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ หากไม่จัดส่งสินค้าภายในวันที่ต้องจัดส่ง อาจทำให้เกิดการจัดส่งล่าช้า หรือถูกยกเลิกอัตโนมัติ สามารถตรวจสอบวันที่ต้องจัดส่งได้ง่ายๆ เพียงเข้าไปที่ Seller Center แล้วคลิกที่คำสั่งซื้อของฉัน ท่านจะเห็นข้อมูลวันที่ต้องจัดส่งของแต่ละคำสั่งซื้อทันที ในวันที่ได้รับคำสั่งซื้อ ระบบจะกำหนดให้เป็นวันที่ศูนย์ เมื่อคำสั่งซื้อนั้นยืนยันการชำระเงินแล้ว ท่านควรจัดส่งสินค้าให้เร็วที่สุด เพื่อป้องกันการถูกยกเลิกอัตโนมัติ ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อจัดส่งสินค้าล่าช้าจนล่วงเลยเข้าสู่วันที่ห้า ระยะเวลาที่ดีที่สุด คือท่านควรทำการจัดส่งแบบ drop off หรือนัดรับแบบ pick up ให้เรียบร้อย ภายในวันที่สอง หลังมีการชำระเงิน สำหรับสินค้าที่จัดส่งในวันที่สาม และสี่ จะถูกนับว่าเป็นรายการคำสั่งซื้อที่จัดส่งล่าช้า และหากท่านไม่จัดส่งสินค้าภายในวันที่สี่ คำสั่งซื้อดังกล่าวจะถูกยกเลิกทันทีในวันที่ห้า สรุปให้เข้าใจง่ายก็คือ ท่านควรจัดส่งสินค้าภายในวันที่สอง ถึงวันที่สี่ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกยกเลิกคำสั่งซื้อโดยอัตโนมัติ ทั้งนี้อัตราการจัดส่งสินค้าล่าช้า หรือการจัดส่งสินค้าที่ไม่สำเร็จนั้น อาจทำให้ร้านค้าได้รับคะแนนความประพฤติ ซึ่งจะมีผลต่อสิทธิประโยชน์ที่ร้านค้าควรได้รับ เราแนะนำให้ท่านเตรียมแพ็คสินค้าขายดีเอาไว้ล่วงหน้า และสต็อกสินค้าให้เพียงพอ ยิ่งสร้างความประทับใจให้ลูกค้าได้มากเท่าไหร่ ท่านก็มีโอกาสสร้างยอดขายได้มากเท่านั้น สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์การเรียนรู้ผู้ขาย โดยเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วไปเริ่มขายกันได้เลย